าพี่น่อมึงเนี่ยมักเล่นขอกำลังดอกดอกขนาดเลยดอกคักดอกในเบดคุงาคูตาประตเฟื่อนเฟื่อนมาฝากเฟื่อนเฟื่อนสุดยอดมากๆเลยจ้าดีใจจังเลยคนทำก็ดีใจนะรู <c oughs> ้อย่างนี้ก็ทำแต่โดนแล้วมึงเนพี่น่อ ขอเล่าเห็นเด็กพี่น้องอย่าถือสาหนับขวดเด้อเอซี่เอ๊ได้ได้เเกับหอฮให้แฝงไปคือเก่าเด้อวันนารีป้าต้องสีน้องเนี่ยคอยดีใจจังมะเขือเทศกัน <c oughs> ตัวนี้เป็นพวงแบบมะเขือเทศนั่นถ้าต่ำต่ำสมต่ำฮังหงนะพี่น้องนั่นสิเป็นกาแฟนั่นมะเพ็ดกับกำลังแตะเอยเด็ดยอดเพผลออกให้เไอผลแต้มเล่นกับเด็ดยอดคือกัน โอ้ยอันนี้โบเดตหย่อมันสิชูงแล้วมันเนี่นะโอ้ยระยะมั้มันอยู่ทางขอกเสื้ไม้ม่านอันนี้อ่ะเอาไม้มาซักป่องเอาอันนี้เนี่ยสืเฮ็ดเพียกอยู่ขั้นโบเดตหย่อนนะโอ้ยสูงขึ้นลมมันนี่ยไปแค่จะคิดท่านเดตหยอดออกแล้วมันสิเป็นแบบนี้กวกมันมันสิเป็นกวกอะแล้วมันสิเสมอเดี๋ยวน้องมันสิตากเนาะมันสิโบลมทาว่าห้าโบเดตหย่อนนะมันสิสูงขึ้นแล้วมันก็งงวย เห็ดเป็นน้ำเพี่หูเป็นปน,น้ำพินดองเอ้ยมะาผาักพี่น้องมะแนามักเลนข่อยเป็นหมากแลว้วสุดยอดมากๆเลยทุกสิ่งเห็ดมาแห้งแต่มมะเลนเลยบอดาเอชันได้สมบูรณ์แบบข้างนี้ถือว่าคือสิโอเคแล้วหาสิบเปอร์อรเซ็นต์บอเอาหลายเปอร์เซ็นต์เหรอหาสิบเปอร์เซ็นต์ปุ้ย, <c oughs> อยดอกออกมาแล้วพี่น้องมีดอกไม่คงงาคุ้งแต่เมื็อแหลงขอ่อยกระป๋องดุงผลิต สามสี่มืออาทิตย์หนึ่งเดี๋ยนี้อาทิตย์ละครสีบำรุง,งตะกี้นะอาทิตย์ละสองครั้งบำรุงน้ำปุ๋ยอินรียสังเคราะห์แสงบำรุงดอกบำรุงหมากเพื่อนเพื่อนขอบใจด้วยแจคลิีนี้กระชิจ,จบสำนิสักก่อนมาให้พี่น้องได้เบ่งเด้ส้มโอ้ยขอให้เป็นหมากเกิดห <Good. S 1> มากออกฝนนะจ๊ะ ถามว่าใบโบแหงใบโบแหงดอกมันบ่อันนี้มันกับโบมีปัญหาเนาะพี่น้องเมื่อก้อนปลูกนั่นเกิดขึ้นมาและใบสีแหงสีงอแล้วก็สารพัดเฮาเฮาบำรุงมันบ่ถือสูตรมันประสันซะดอกเกิดมาแหลวก็แหงเขาบันนี้คือหมืองเล่นท่าน่ะวิธีการบำรุงก็คือเห็นเนาคือได้เหตุให้เบิงแลลวก็มันสิมาโคตหนาแบบว่าโบไฮหนาดินนี่เปียแหงให้ต้องโคตโคตให้ชซุ่มหาซึมตลอดแล้วกับโบไฮโคตอันให้มันแสะเด้อพี่น้อง แบบว่าอันมือนึงอันเท้าโคตรแล้วเท้าแบบโคตรใบเพื่อนในละมือนะโหถ่ายเพิ่อนซ่มตลอดไปนะบ่ให้แงเกินไปถ้ายแห้งเกินไปแล้วกะมันก็เฮ็ดให้มันบ่สมบูรณ์แบบมาชั่นซะนี่คือวิธีมาผักเพื่อนเพื่อนเอฟซีมันในกับพักบวกอันนี้เนาะเนาะข้างนี้ซีด้วยมันในกับก๊กไงก๊กนี่ได้แล่แหลบเท่านะมาผักเพื่อนเพื่อนมาเขือเปาะกะกำลัง เป็นหมากอะกันดกอยู่ได้พี่น้องแน่บึงคักเลยอุ้ยอันนี้มาเคขือเปราะเคเือ,อ,เอข้างกบเป็นแบบสุดยอดเลยสุดสุดดีสุดดกเห็นไหมปุ้ยตัวนี้ก็เป็นมะเขืออันนี้ก็หยั่งกลมกลมกิดกระปลาบานี่ปุ้ยแสบคาดพี่น้องเอ้ยหมากไงหมากใส ไหลพญาดเลยปลอดสารคลิปนี้ก็สิจบทันี้ด้วยพี่นอ้องมาผาเผื่อน,เ,อนเป็นกำลังใจให้กับวาลานารีแซนเนี่นดวยจ้าสองยูทูบสองแดงของกับวานารีซาแซนเนล